เอาละค่ะก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะ ขอยินดีต้อนรับสู่เกม ARK Survival Evolved นั่นเองค่ะ เย้ <laughs> ซึ่งวันนี้คือมาแปลกแนวมากสำหรับช่องของเด็กยิ้มนะคะ คือแบบ โอ้ยใน TikTok โอแบบมีคนเรียกเข้ามาเยอะมากว่า ARK หน่อยค่ะ ARK หน่อยค่ะ เห็นชอบเล่นเกมวันนี้นะคะ ก็จะมาเล่นเกม ARK ให้ดูนะคะ แล้ววันนี้นะคะเรามีภารกิจ เออ จับพาราซอกันนะคะทุกคน ซึ่งสำหรับเกม ARK เนี่ยโอ้ได้เล่นมาประมาณหน่อยๆแหละ แล้วก็ได้จับเจ้าพวกนี้มาก็จะมีเทอราโนดอนสองตัวนะคะ แล้วก็เจ้าเต่า แล้วก็เจ้าโดโด คือจริงๆเอานี้พาราซออีกตัวหนึ่งแต่ว่ามันตายนะคะ เพราะว่าขึ้นไปบนเขาจะไปภูเขาหิมะแล้วก็โดนไอ้เจ้ากรงเล็บยาวน่ะกัดนะคะ ก็เลยต้องแบบจับใหม่เลย โอเค เดี๋ยวเราไปเตรียมของกันก่อนดีกว่าค่ะ โอเค ซึ่งเจ้าพาราซอเนี่ยนะคะ เวลาการจับเนี่ยโอจะใช้เป็นเจ้านี่เลยค่ะ ขาตะขาบ คล้ายๆขาตะขาบนะคะ เนี่ยมันคืออะไรอะ เอ่อ ที่จับอะโยนใส่มันนะคะ แล้วก็จะเป็นอานสัตว์นะคะ อานสัตว์เราใช้หนังเยอะมากอะ แบบโอ้โหเนี่ยจากหนังว่าก็กว่าเหลือแค่ยี่สิบแปดอะ แล้วโอก็จะใช้ เป็นเอ่อธนูนะคะ ถ้าทุกคนไม่มีธนูเนี่ย ก็ให้ใช้เป็นเอ่ออันนี้ก็ได้นะ ก็ให้ใช้เป็นมือของเราตีก็ได้โจมตีปกติเลย ถ้าทุกคนอัพค่าให้มันแรงๆนะคะ เนี่ย เนี่ยตีปกติ แล้วก็อีไม้อันนี้ก็ตีได้นะ ตีให้สัตว์สลบ แล้วต่อไปก็จะใช้เป็นยาเขียวค่ะ ยาเขียวนี่สำคัญเลยนะ เอาไปสักสามดีกว่า มันทำให้สัตว์ เอ่อ ฟื้นแบบ ฟื้น ฟื้นช้า โอ้จำได้ว่าโอ้มีซากแมงกะพรุนอยู่ นี่ไง เอาซากแมงกะพรุนไปด้วยทุกคน ซากแมงกะพรุนนี่หาได้ง่ายง่ายเลยนะทุกคนค่ะ หาได้จากทะเลตามทั่วไปเลยค่ะ แล้วนางนะคะชอบ แบบขึ้นมาเกยตื้นอ่ะ โอเคค่ะ ต่อไปพาราซอนะคะ ของกินของพระเจ้าพาราซอนะคะ นั่นก็คือ เดี๋ยวเปิดสีเปิดกล่องสิ นั่นก็คือนี่เลยค่ะ เบอร์รี่นะคะ เบอร์รี่สี จะเป็นเบอร์รี่สีอะไรก็ได้นะคะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยมันชอบกินสีฟ้านะ วันนี้ไม่มีอาหารนะทุกคน เพราะว่ายังไม่มีที่ขี่ของแต่ละตัวเลย นกได้ใช้เลเวลสามสิบแปด อันนี้เลเวลสิบเจ็ดเองอะถือว่าเล่นมาพักนึงแล้วนะ ก็จะวิ่งไปดีกว่านะคะทุกคน ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่กางเกงเลยเห็นไหม เราก็จะใช้เป็นขาตะขาบนะคะ เหวี่ยงใส่เจ้าพาราซอ ต้องลอยไปไกลๆก่อนเดี๋ยวโดนไทรเซราทอปส์กัด โอเค ให้มันขึ้นแสงตรงนี้แล้วก็เคลื่องไปเลยค่ะ แล้วก็นี่เลยเตะต่อยต่อย ต่อย ถ้ากำลังโอ้ยอยู่แล้วนะครับว่าต่อยมันก็จะทำให้ง่ายหน่อย อ้าวสรุปแล้ว สรุปแล้วเรารีบยัดเบอร์รี่เลยนะทุกคน เปิดขึ้นมายัดเบอร์รี่ไป โอเค ซึ่งเจ้าพาราซอเนี่ยค่อนข้างที่จะกินไวนะคะ ไว้ เน็ตดาว โอเคทุกคน ปลาดุกมานี่ โอ้ยแหลกแหลกแหลก คือ level up เลยค่ะปลาดุก คือปิรันย่า ปิรันย่า มาจากไหนกันวะเนี่ย up level ก่อนทุกคน นี่พละกำลัง มี item จริงๆแล้วปิรันย่ามาจากไหนอะ เป็นเลเวลสิบแปดที่แล้วนะครับอันนี้เป็นเจ้าที่ที่ขี่เตอร์ต้องเอาที่ขี่เราเนี่ย เลย ปิรันย่ามาจากไหนอะ ครับ ยิงไปยิงไป เลย ว้าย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 ธนูพัง โคตรสวยเลยนี่ ไปแล้วรถเต่า เดี๋ยวเราเต่าเต่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค มาแล้วมาแล้ว กลับมาสวยฮะ ไม่เห็นเราคนไม่เห็นเราเดี๋ยวคือตกใจมากครับครั้งนี้เราติดงง แต่ที่มาเจ้าของเรายังไม่ฟื้นเลย ไม่เราฟื้นยากกันเยอะมากเลย มาไปก่อนไม่ต้องการไฟเบอร์เยอะเลยนะไม่ต้องการไฟเบอร์นะ ไม่มีตัวนี้ว่ะ นี่อะไรเดี๋ยว เดี๋ยวของเข้าไป อ้าว ฟื้นก่อนโอ้ คือทุกคนไหนไหนไหนมันก็ฟื้นแล้วก็ ใส่ที่ขีบเลยค่ะ นี่เลย แต่ทุกคน กลับบ้านกันลูก ทุกคนภาพพาราซอของเรานะคะเท่ไหม นี่ ลงลงให้ดู นี่ เท่มาก ตัวนี้สวยกว่าตัวที่แล้วอีกอะแต่เลเวลน้อยไปหน่อย ไปไปพาเจ้าน้องใหม่กลับบ้าน ติดติด
บ้านเราเอ็มผิดทางผิดทางลูกผิดทางลูกทางลูก เดี๋ยวตรงนี้นะหัวมุม ทุกคนก็จะทับไปตารา เดี๋ยวให้ดูอยู่เฉยดีกว่า นี่มันที่ตกใจมันปีนหนีไปเลย ทุกคนครับใหม่ปะขาดเทรนหกอัน ทุกคนคะเดี๋ยวเอาง่ายๆนะคะว่าตอนจับ อี พี หน้าเนี่ยเราจะมาจับทั้งเจ้าแซนเลท็อปแล้วก็เจ้าทาเปการากันเลยนะคะทุกคนค่ะสองตัวพร้อมกันเลยทีเดียว กับหนึ่งทีเดียว โอ้โหตกมาจากไหนวะยังดีไม่ตายนะลูกกู ก็กลับบ้านผิดทางซะด้วยทางนี้ไม่ใช่มันอยู่ข้างบนนั่นแหละ นี่ คือจริงอยู่ตรงทะเลสาบแล้วก็ต้องไปหาทะเลสาบก่อนทุกคน หาทางขึ้นไม่ได้ ตอนนี้เราจะพาซอมาแล้วด้วยแสงแสงความหวังคือแสงหมู่บ้านของโอ้ยนะทุกคนค่ะ ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วทนตอนนี้ก่อนลูกตอนนี้ลูกเราเจ็บมากเลยนะคะทุกคนแสดงประสิทธิภาพของเจ้าพาราซอลให้ดูนะนะใครนี่ใครที่ต้องการฟาร์มเบอร์รี่ดำเนี่ยเอาพาราซอลมาฟาร์มให้เราเลยว่าได้เยอะมากมันได้ทีเป็นสิบสิบน้อยๆอ่ะ นี่ โอ้ยแหลกแหลกขออภัยในการแหลกความแหลกนะคะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าไปกัดโดนเขานะ ถึงบ้านแล้วโอ้โหนกอะไรวะเนี่ยสวยมาก คนนกก็สวยมากเลยอยากได้ อยากได้ทุกอย่างเลยตรงนี้ก็มีเจ้านกนะคะ นี่นกมีสีก็สวยให้กันอยู่นะ เดี๋ยวบันโตบันโตมันมาอยู่ตรงนี้ยังไงโอ๊ยโอ๊ยยังไง เอาแล้วบ้านโอ้ยหลงทางเหรอเนี่ย มันไม่หลงทาง โอ้ยเดี๋ยวพักก่อนลูก
รักนะครับถ้าอยู่บนเขาถ้าเราเห็นบ้านหลังนี้ก็คือถึงบ้านเราแล้ว นี่ไงเด็กๆกลับมาแล้วจ้า นี่ เดี๋ยวให้เจ้าพาซอของเราอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ stop โอเคทุกคนตอนนี้เดี๋ยวเราจะ อี พี นี้เราจะมีกันสองอย่างก็คือจะมาคราฟที่ขี่เต่าด้วย ซึ่งที่ขี่เต่าใช้หนังร้อยเจ็ดสิบอัน น้ำมันอีกสิบ โอ้ part หน้าแล้วกันนะครับทุกคน part หน้าเลย part นี้ไม่ไหวจริงๆ part นี้ไม่ไหวอีหลี อ่ะฉันจะหมอบทำไมล่ะเนี่ย มันหมอบอีกแล้วอันแน่ โอเคครับทุกคน อี พี นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะกับลูกๆทั้งหมดเนี่ย ใครชอบ อี พี นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้โอด้วยนะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย